ป้าเนสวัสดีครับ ป้าเนตอนนี้ป้าเนอายุเท่าไหร่ครับ
75แล้วมั้ง
โอ้ป้าเนนี่ก็75แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
เออใครเห็นใครก็ว่าแข็ง
แล้ว วันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยวันนี้
เนี่ยกำลังมาซื้อของกินเนี่ย
อ๋อวันนี้ซื้ออะไรกินครับ
นม
เมื่อกี้นี้ก็ไปถ่ายลุงฉุยมาลุงฉุยมีแฟนแล้วนะรู้กันยัง
<laughs>
โอเคครับ
ถ่ายไอ้นี้ป่ะถ่ายเมียตาฉุยป่ะ
ป้าน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ๊กินสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็น
เก็บไว้ดูไง
ครับ เป็นตัวอะไร
ป้าหนาสวัสดีครับ
ครับ
ป้าหนานี่ก็อายุเท่าไหร่เนี่ย
70
คู่บานคู่ดงเนาะ
โนน
คู่บานคู่ดงมาอยู่ตั้งสาว
โอ้ โหก็พี่เน่อะ
ฮะ
ตอน พี่เน่เป็นสาวติดหนุ่มปนาก็ตามเข้าไปปเน่
นั่นไง
ยังน้ำมันลิตรนึงไอ้ลิโบขวด
ปเน่ไปกินขนมมากลัวเขา
น่ะ
เนี่ย
ทำเสน่ห์มาก่อนเนี้ย
โอ้ โอ้
ปนาพุงบานทุกนัด
โอ้โห
เดินไปดูลิเกกันน่ะ
อ่า
โอ้โหสนุก
ติดยังก็เครื่องอ่ะ
โอเค
ฮะเครื่องตัดหญ้าติดยัง
โอเคติดแล้วครับผม
เนี่ย
ลุงปีสวัสดีครับ
ง่ายอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะแกล้งกินอะไรหุ่นดีป่ะ
ลุงปี
อ้าว
นี่ก็ครูบานครูดงกันเนาะ
อ้าวครูดงกัน
อันนี้เป็นอบต.ตำบลแม่วงนะครับชื่ออบต.ปีชาอ่วมภักดีครับผม ทำหน้าที่ครองตำแหน่งมา
ครูดง
ติดสมัยไง
กี่ปีแล้วเนี่ย
ต้อง8 ปีแล้ว
8 ปีแล้วครับอบต8 ปีของตำแหน่ง8 ปีแล้วครับผม อบตชุดนี้ก็
ส่งไปให้
เป็นนานเนาะ
ดู
นานเพราะว่า ต่อรักษาการต่อไง
ครับผม
พอหมดวาระเขาก็ต่ออายุให้รักษาการต่อ
โอเคครับผม โอเคครับลุงปีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อานุนยายใบยายใบสวัสดีครับ สวัสดีครับยายใบทำอะไรครับเนี่ยล้างชามเนาะ อันนี้เป็นลูกน้องป้าหนาใช่ไหมวันนี้ อันนี้ก็ร้านป้าหนานะครับร้านป้าหนาปี 2563 แต่ป้าหนานี่ก็เปิดมาโอ้โห
แล้วผมเป็นเด็ก
ตอนก็ผมเป็นเด็กผมยังไม่เกิดเลยมั้ง <laughs>
ตอนนั้นยังไม่เกิด
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของหมู่บ้านสระหลวงปี 63 ครับผม ปี 63 ความเจริญรุ่งเรืองของปี 63 นี่ก็พอสมควรครับ อันนี้ก็ลุงต๋องสวัสดีครับลุงต๋อง สวัสดีครับ วันนี้จะไปทำอะไรครับเนี่ย ไปทำอะไรครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรอะ
อ๋ออยู่เฉยๆเนาะโอเคครับผม ครับสวัสดีครับ